ไม่มีพี่
เซตหกตายหนึ่งเซตหกตายหนึ่ง
เต็มหมดเลย ทางครับพี่บวย
หมอขาตาย
เชี่ยวเหมือนมีคนเลย
ตายหนึ่ง ตาย ตายหนึ่ง
โอ้ข้างหลังเจ็บมาก
ตายหนึ่ง ตายตายหลังตาย
เสียงเหมือนบาสเลย
ห้องบาสห้องบาสห้องบาส ข้างหลังตาย
โอเคโอเค
ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
ผมบาส
ตาย
เนี่ยครับ
เชี่ยมันให้แดงจริงปะ
เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับปืนที่ฮิตที่สุดในห้อง สามแสน ในช่วงนี้เลยก็ว่าได้ครับ นั่นก็คือปืน AEK นะครับ ปืนลูกเจ็ดที่พับง่ายเก็บง่ายซะเหลือเกินนะครับ ใช้แค่ สี่ ช่องเนี่ยก็เก็บเข้ากระเป๋าได้แล้วนะครับ แต่ถ้าใส่เก็บเสียงก็เป็น ห้า ช่องนะ AEK ที่แต่งดีๆเนี่ย แค่ท้ายของมันราคาก็ล่อไปแบบแสนบวกๆแล้วนะครับ แต่จุดเด่นจริงๆของปืนนี้ก็คือความแรงแล้วก็ความนิ่งนะครับ นี่คือปืนที่แรงที่สุดแล้วนะครับในหมู่ปืนกล และถ้าเล่นลูก เอ พี เนี่ย ต่อให้เป็นเซตหกเนี่ยแล้วเดินมาไม่ระวังตัวเผลอโดนยิงแป๊บเดียวเนี่ยบอกเลยว่าวูบ ซึ่งถ้ามาดู stat ของลูก เอ พี เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ามันละลายกรอบได้เหมือนละลายไอติมในช่องปากเลยนะครับแต่ก่อนไปดูคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามให้กันนะครับฝากกดให้กันคนละหนึ่งทีนะครับแบบไม่ต้องแถมตอนนี้ก็ road to หนึ่งแสน subscribe นะครับผมยังไงก็ฝากกดให้กันด้วยนะครับผมและสำหรับใครที่อยากจะเติมกำลังใจให้กันเป็นพิเศษเนี่ยเรามีระบบ membership นะครับเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทนะครับท่านก็จะได้รับสิทธิ์ดูคลิปก่อนใครนะครับหรือจะเป็นการ donate ผ่านระบบ Super Thanks ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและสำหรับผู้เล่นใหม่ใครที่ยังไม่ได้ใช้โค้ด GawGaBa เนี่ยอย่าลืมใช้โค้ด GawGaBa เพื่อรับของในเกมแบบฟรีๆนะครับลิงก์ก็อยู่ที่ปักหมุดเลยช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับฝุ่นก็เยอะด้วยยังไงก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับ Richman Shop นะครับร้านเติมเกมราคาถูกนะครับเติมไวแถมผ่อนได้นะครับยิ่งเติมยิ่งมีเงินคืนครับบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเปิดให้เติมแบบ Open ไอ ดี กับเกม Arena Breakout Infinite ครับเติมบนเว็บเนี่ยรับทันทีนะครับ Richman Coin ที่ใช้เป็นส่วนลดแถมมีบริการผ่อนสูงสุดถึง สิบ เดือนไม่ให้เลือกเติมเกมชั้นนำได้มากมายนะครับจะบนเว็บไซต์หรือ ไลน์ สะดวกจ่ายช่องทางไหนก็จิ้มเลยคิดจะเติมเกมนะครับคิดถึง Richman Shop ครับไปตามกันเลย
กลัวเหรอวะ
ด้านเหลืองมานะ มกำเนิด
กำไปช่วย มีคนตายหนึ่ง
มีคนตายสอง
ฟีลลิ่ง
เจนเจนมันบวกกันถ้าเราปิดนี่เราไปเติร์นนู่นจบ
ตาย
หมดไหมตรงเนี้ย
ไม่มั่นใจครับพี่
ผมเล่นโซฟาอยู่
เจนแม่งบวกกันเนี่ยเจนมันบวกกันตายไปสองแล้ว
เออรีบเคลียร์ไป
มาอยู่ลิฟต์ล่างแล้วเนี่ย
ไม่มีพี่
แสนหกตายหนึ่งแสนหกตายหนึ่ง
ไปนู่นเลย กำลังวิ่งไป
บันไดลิฟต์มีคน
เอาอีกมีอีกตัวนึง
เฮ้ยหน้าไรบาร์หน้าไรบาร์
อุ้ย
ป้ายไรบาร์ป้ายไรบาร์ใช่ใช่เนี่ยพี่ พี่ดูมันอยู่
หัวขาวด้วยพี่
เฮ้ย
เฮ้ยหลังเข้าอีก โอ้โหสองทางอะพี่บวย
หมอขาตาย
มันหัวพี่หัวดำอีกตัวหนึ่ง
โซฟาดอกมาแล้วดอกมาแล้ว
หลังตึกนี่เสียงใครวะเนี่ย
นิ่งอยู่หลังการ์เด้นหรือเปล่าพี่มุมตึกอะ
ตายปะ มันจะล้มนะ
นี่ไประเบิด เหลือสามตัวนี่
ดูทำแม่งเดี๋ยว
เหมือนเหมือนมีตัวจะไปชุบเพื่อนมันเลย เพราะมันไปชุบเพื่อนมัน
เกาะแหก คือตอนแรกได้ยินเสียงหลังตึกอะไม่รู้ทุกคนได้ยินเหมือนกันโอ้โหแหลก ตอนแรกได้ยินเสียงหลุดเหมือนข้างล่างไม่รู้มันวิ่งไปตรงไหนอะ หรือบอทวะ เปาลัก มันไม่เล่นจริงเว้ย
ไม่ออกก็บอกเลย
เออมันมันไม่ยอมเล่นเนี่ยวิ่งหาจนทั่ว โคตรระทึก
ไม่มี เดี๋ยวขยับให้ อุ้ยมีมีมี
ไอ้บอทอยู่หลังบอทของยี่
เออ
ไอ้เหี้ยเต็มเลยสัตว์บอทเกินมานี้ ตกใจเลย
โอ้ยบอท
รอเก็บเสียง
โอ้ยบอทอะไรเยอะแยะเนี่ย bro
เชี่ยวเหมือนมีคนเลย
ตายหนึ่ง เอ่อฝั่งคิทเช่นตาย
มันนั่งอยู่หัวมุมนะสี่สี่สองสี่
ได้ มันเน็ต
ผ้าขา
อุ้ย โอ้โหเกือบตาย โดดมาโอ้โห
หาย
มันมัน drop ลง
หรืออยู่กระจกป่ะเดี๋ยวเล่นได้
น่าอยู่แถวกระจก
อยู่ อยู่ตรงกระจกอยู่ตรงกระจก
ปากันแล้วไปให้พี่
โดนเต็มเต็มตาย
สวย
กำเนิด เฮ้ยเดี๋ยวหรือว่าอยู่หัวมุมอาจจะอยู่หัวมุมได้
อยู่นี่ ปีนอยู่ ยิงหนู ผมแปะ
ห้องไหนนี่ปะ
แต่ตอนแรกมันปีนกล่องอยู่อะ
แมวเดินตัดหน้าอีก จะคุมปืนไม่อยู่ วันนี้แมวฉันเป็นอะไร เดินตัดหน้าทุกวี่ทุกวัน อืมชัดเลย แม่งสเปรย์มาเป็นชุด ฮัลโหล ตอนนี้เหมือนจะเต็มอยู่นะครับ
เจ็ดครับ
เรื่องปิดไมค์
วอนไม่ตาย โอ้โห เรียบร้อย หกสองยิงจะเข้าแต่หัวเฮ้ย โหเรื่องมันเหลือแค่สิบห้าเอง
เล่นไหนนี่
เล่นโพส
เฮ้ยชาร์จชาร์จ
เอาเทนหรือแบ็กเทน
โคตรเหรอโอเค
เฮ้ยหรือว่าจะเล่นนู่นนะแล้วแต่ได้หมด
ได้หมดครับ
งั้น
ได้หมด
เอาเลยครับ
ผมเดินไปเช็คนี่เลย
แบ็กสเตทเปิดปะ
ยังยังไม่เปิด
อุ้ย
ไม่เปิดเลย อุ้ย อยู่อยู่อยู่ตรงประกันข่าวตรงประกันข่าว
มีมี
นั่งอยู่มุมเลย ถ้าอาจารย์ไว้ตรงนั้นเลยครับ
ห้องเสื้อ ห้องเสื้อเป็นบอท
ไป
ตาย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 
มาซ้อมผ้าข่าวเหรอวะน่ะ <laughs>
เชี่ย
ไปดูดิ
กำลังถ่ายทอดสดอยู่
ขอดู โอ้โห
เทโค้ดให้วะ
หกหนึ่งแน่นอนซัดเพื่อนอะหายเลยเขาเปิดกล่องเขาได้ซีดีกันอะ นี่ได้ document โคตรตึง
ที่เครียดหายไปไหนอะ
secret ไม่น่าจะมีอะชีวิตนี้ ผมว่าผมปลงแล้วนะ ช่างมันเถอะอันนั้นอะคนดูแบบมากรอกหูทุกวันอะ
เออชอบขิงนะ
ผม
ชอบมาขิงอ่ะ
เออ แม่งรู้สึก
ผมเจอในห้องแสนครับ
<laughs> กำหมัดจัด
ผมเจอใน normal ก็ยังมีอ่ะ
เออผมลง normal เฉยๆเจอซีดีเฉยเลยครับ
แล้วผมแม่งซึ่งลงแต่ป๊อปไง ไม่เห็นเจอสักแผ่น
บล็อกสี่พันชั่วโมงเอ้ยสี่พันตายมันเจอไหม
สี่พันหกร้อยอาจารย์แล้วเนี่ย
บงนะ บงบงตั้งแต่ตอนที่ผมไปสุสานแล้วจะยี่ปีดี
ถ้าพี่ถ้าพี่เดินไปถึงก่อนพี่ก็ไปดู ขาวๆ
อุ้ย
เฮ้ย กัดเหลือง
เหลืองบวกกันวะ แน่นอน
ให้มันลอยกันไปก่อน
เราเติมเลือดต่อเลย เชียร์ของโคตรตึง
ให้มันช้ำช้ำอกช้ำใจก่อน เข้าดาร์กให้
มันรู้แล้วแหละ <laughs> จริงๆบอกอะไร เอาเป่าไว้ซ่อน
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตรงไหนครับเชื่อมเหรอ
ใช่ใช่
วิ่งกลับเอ้ยระเบิด
โอ้ จะตาย
วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปคุณน้อง วิ่งเข้าห้องไป
จ่าช่วยหน่อยจ่าช่วยหน่อย
อันนึงข้างหลังก็ยิงผม
อ๋อ
โอ้ข้างหลังเจ็บมาก
ตายหนึ่ง
ในห้องในห้องครับ
โอ้มันน็อกมันน็อก
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
มาก
ตายตายหลังตาย
สวยสวยสวยกระสุนผมหมดด้วยมันยังน็อกอยู่นะ
โอ้ยก่อผมก่อผมหมดว่ะ
เอากอดในตัวผมได้
ไปนะ
ผ่าสองผ่าสามเลย
ผมก็ผ่าสามเอ้ยผ่าสอง
กระสุนหมดเกลี้ยง
reset ก่อน reset ก่อน reset ก่อนเหมือนตีนี้จะหมดแล้วนะ
ไม่
สักครู่
หรือว่า
หมดครับ
มันน็อกเหรอ
คุณบอยผมยังน็อกอยู่ โอ้
มาแล้วมาแล้ว
แม่งไม่ให้โอกาสกันเลย
กำเนิด
เช็คนี่นะ
มากำเนิด
โอ้โหหนีไม่ทัน
โอ้ยเชี่ย
แบบ ตายไปละเสียงตายมีเสียงอีกอะ
มีตัวมีตัว โอ้ยเกาะแดงคู่เลยเนี่ย
ละตีละ เยอะจังวะ
คิดผมปาเน็ตเอ้ยปิงเหลือยี่สิบแปดแล้ว หมดแล้วเหรอ โอ้โนมันเน็ตเขาเหลี่ยมเพื่อนพอดีเหรอ
ใช่ครับ
อ่ะก็
คือแบบ เกาะหกทุกโอ้โห
หน่อย
เกาะหกร้อยทับร้อย
ของโคตรเยอะอะตอนเนี้ย
โอเคของเยอะมาก
ไม่
ตัวที่ผมยิงแม่งก็แบบอ๋อ
เออต้องรถบรรทุกอะช็อตเนี้ยพูดจริง รถบรรทุกจริงของโคตรเยอะเลยวันเนี้ย
เกือบทุกตัว
โหเราเกือบได้อิ่มแล้ววะเพื่อน
เผื่อก็หมด เผื่อก็หกทุกตัวไม่เกือบอะ
เกือบเลยตี้นั้นมันหกสี่ตัวเลยที่ยิงไปอะ
เฮ้ย
อิ่มจริงเลยเนี่ย
โอ้ god โอ้โหถ้าเรารอดกันสองคนนะ
ห้องสมุดครับห้องสมุดความเข้าไปขวามือ อยู่ในกระเป๋าฟิล
เป่าฟิว โอ้โห
เออ
นี่เป่าฟิว โอเคเป่าฟิวเพื่อน ได้เวลาเอากลับ
อ้าวเมื่อกี้ไม่มีเป๋าใหญ่เลยนะ
เหมือนเซฟมันยังไม่เปิดใช่ไหม
น่าจะยังนะ
ครับ
ตีกันอะแต่ต้นเกม
please เทปนี้ยัง please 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 อุ้ยโอ้โห ผมว่า เชี่ยมันให้แดงจริงป่ะ
ถ้าแดงออกผมว่า เจ็ด เอ็ม ต้องมีนะ
สุดๆตอนนี้
ของเพื่อนอีก
ใช่ หกล้านสี่
ตามคุณบ๊วย
ขึ้นไปเช็คเหลืองก่อนนะ
มีมีมีโพสต์มี
ตามไว้สักคน
ตาหนึ่ง
ผมล็อกให้อยู่
มีไหมพี่ออม
แป๊บแป๊บ
เสียงเหมือนบาสเลย
ห้องบัสห้องบัสห้องบัส ตัวไกลตาย
บาสตายหนึ่งบาสตายหนึ่ง
ตายสามแล้วตรงเนี้ย
ครับพี่ไปช่วย
เคบัต
ปิดมุกไว้บูไว้ก่อนนะ ไปบูบอดยังอยู่
เสียงห้องครัว
คุณเบิร์ดใส่กระสุนปะ
มีบอท
ใช่ใช่ผมใส่กระสุนอยู่ครับ
ผม ผมก็ใส่ครับ
กระสุนเหรอ
เอา
ฮ่า
เขียน
ชงให้หวานเจี๊ยบ
ฮ่าปล่อย
เบาเฉยเออแม่งเบาเฉยเลยอ่ะ เฮ้ย
<laughs>
ผมไม่เข้าใจ ผมยังงงอยู่เลย
เฮ้ยปวดหัวนี่กูเฉดอะไรขนาดนั้นวะในกล่องกูบักวะเนี่ย
ของบั๊ก
โอ้ย กดแม็กเลยปะเนี่ยบอล
มันมันมัน
สรุปเดี๋ยว
เดี๋ยวขึ้นไปเคลียร์เหลืองก่อนแล้วกัน
ยิงบอทยิงบอทมัน
ตรงเนี้ย
รอรอเฮ้ย
แคมเปิดเซฟนะ
เฮ้ยไม่น่าใช่ละคุณภาพละ อันนี้น่าจะเป็นไอตัวที่วิ่งล่าสุดน่าจะเป็นที่อีดิท
เงินมันยังเด็ด
สวย
ตัวที่มาจากเชื้อหมอกขาวครับแต่ไม่ตายนะ <laughs> เจ็บไปเฉย การกัดยังไม่ต้องสุดให้มันบวกก่อน
มาเราตรงนี้เฉยตรงกลาง
เราไปแย่มันใช่ปะตะกี้เนี่ย
ไปดู
มันยืนอยู่ให้ผมยิงอ่ะผมประกาศแต่ว่าจะไม่ยิงอ่ะ
เฮ้ยมันบวกกันแล้ว
เอาแล้ว
ให้ผมเสยจากด้านล่างให้ไหม ผมรอขึ้นล่างนะ
มันเน็ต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 เน็ตใส่ใครไม่รู้
ยังบวกกันไม่เสร็จ
รอ
กลับเข้าไปแล้วกลับเข้าไปแล้ว
อยู่ในเจนเลย
เฮ้ย
อยู่เจนอยู่เจน
บอทเป็นไรอ่ะ โคตรเยอะเลย
ถึงหน้าลิฟต์ไปแล้วนะ
ผมเปิดเลย
เฮ้ย
หัวขาวตายหัวขาวตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวใครยิงผมวะ โอ้ยเหี้ยบอดเวน อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
ผมผมเนี่ยเข้าตรงเซฟนะระวัง อุ้ย
หลังตึกปะ
ข้างหลัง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 
ข้างหลัง
ผมโลจ้ะผมต้องดึงเลือดไว้นะ
ข้างหลังตายหมวกขาว น่าจะหมวกขาวนะ
ข้างในนะ อยู่ข้างในทีนะ
เฮ้ยแต่ปิงเริ่มลงแล้วเพื่อนเนอะ เห็นยัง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 
ห้องไข่
อ้อมโลกมาโลก
เซฟเปิดเซฟกลางเหรอ
ใช่ เฮ้ยบัตรโอ้โหสเปรย์จะเป็นคนเลย เพราะว่าปิงยังไม่แตะยี่สิบแปด
คิดว่ามีไว้ก่อน น้ำตาจะไหล
เหมือนจะเหลือตัวหนึ่งว่ะทางนั้น โอ้โห
ใครวิ่งครับเนี่ย
แต่งแน่แม่จู้โอ้โห ทองมาเลย ปินเตอร์
การเปิดอะไร
จะไล่เปิดเยอะอยู่นะ
น่าจะ
แสนยังดูดีกว่านี้
ไอ้ห้องเสร็จเซตหกเยอะนะ เจอบ่อยกว่าห้องสามแสนอีกเซตห้าเซตหกอ่ะ
มันแบบ
ผมสี่สิบแปด <laughs> ทำไมเมื่อกี้ผมสามสิบผมขึ้นมาสี่สิบแล้วอะ
ชัวร์อวกาศนี้ได้แดงไปแล้ว
โคตรไปแล้วเว้ยไอ้ดี
ไม่มันเอาออกไปแล้วไง
เรื่องคุย
สี่พันหกร้อยเลทเลยนะเว้ย
อ๋อแต่ละวัน
ทำไมคลิปมันนานจังเลยครับไม่ออกกันเนี่ย
ขอนาทีครึ่งสุดเหรอ
ห้องประชุม บอทเหรอ
วิ่งมาจากเมนเก็บบอลอะ
โอเคโอเค
ใช่
ตายหนึ่งหน้าโพส
ขึ้นมาซ้อนอยู่
มีตัว
หลบเมนมีไหมนะ
อยู่ในโพสเลยใช่ไหมครับ
ในโพส
เมนเมนไม่มีครับ
ไม่มีไม่มี เน็ตนะ
มันจะสองตัวข้างใน ตายหนึ่ง เปิดตัวเปิดตัว
ตาม
จะเน็ตนะระวัง เอาเน็ตสวน ใช่ลูก
เน็ต
สตันกันสตันกัน
เน็ตมัน
ข้างหลัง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 
ข้างหลังครับผมเบิร์ด
ข้างหลังเลย
เจอแล้ว
ตาย
มาละ sorry ข้ามมาส่ง
สตัน อยู่ในห้องบัสอยู่ในห้องบัสเข้าจากข้างหน้าได้ไหม
ได้ได้
ตาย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 
น่าจะไม่รู้ดิ
บอทอยู่ไหนบอทอยู่ไหน
ผมวิ่งมาไลบรารีเลย
ไม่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 
ฮะ
ผมไม่ได้ยิงครับจะหล่อ
โอเค ไม่หา ตีทิ้งกระเป๋ากันนะหนัก
เฮ้ยออฟฟิศหน้าลิฟต์หน้าลิฟต์วิ่งไปสี่แยก เซตขาว ขาวเจ็บขาวเจ็บขาวเจ็บ เซตดำอีกตัวเซตดำตายช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอ้โหบันได
โอ้ยคุณบวยผมไปเปิดเซฟอยู่